สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวกบสิได้กลับบ้านแล้วเด้อจ้า หาน้องซี่แซดอยู่ อันสาวกบไปเฮ็ดเอกสารให้แล้วแล้ว แต่ว่ากำลังบอกกับพยาบาลอยู่ในห้อง เดี๋ยวสิได้กลับอุดรแล้วจ้า
กลับอุดรแล้วจ้า
สาวกบขึ้นรถตู้แล้วเด้อจ้าสิกลับบ้านแล้ว เอา มาใจเราบุ
แล้ว ค่ะ
โอ้ยเฮียฟันฟัด
มันเยอะ แพทย์เยอะ ได้อยู่ขอนแก่นแห้งหลายกว่านี้เด้อแพทย์
บ่แม่นอยู่โรงซอยถนนเส้นนี้โรงพยาบาล หลายๆแม่น
เส้นตั้งโรงพยาบาลทางนี้เด้ อันนี้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยอยู่
วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า
ต้องเข้าใจว่ามันนอกเข้ากรุง ปราการเทียนท่านเทียนอัน จันทบุรีเพียนปลาจีนบุรี
เข้าออกจักโมงนี่เบิ่งในกา
11:30
11:30สิฮอดอุดรจักโมงเนาะ
จักโมงก็จาง
ขึ้นทางด่วนแล้วเด้อพี่น้อง ขึ้นทางด่วนจะกลับอุดรแล้วค่ะ
ช่วงนี้เริ่มคล่องตัวแล้วว่าจ้ะ
ช่วงนี้ก็ปริมาณรถน้อยกว่าเก่า
เพราะว่าเขาจอด
เพราะว่าถ้าช่วงเย็นเนี่ยเขาเลิกงานเขากลับบ้านกันมันก็จะติดเส้นนี้
เมื่อคืนนี้
โอ้
เข้า
แล้วพี่สีแซดแม่ดูเฉยๆเอานอนนอนนอน มันไม่เวียนหัวหรอกเอานอนไม่อ้วกหรอก แม่บ่โยกบางลาดอก ทางด่วนยังบ่เสียอยู่ในต่อกันตึกตึก ไปสุดจุดพุดจังสี่ทางเสร็จน่ะเบิดเงินบ่เหลือ
ศาลเยาวชน
เดี๋ยวนี้อันนั้นก็สิมีอะไรทุกคน น้องไข่ก็สิมีทาง
แอนหัวจะกินนมเด้ออย่าหยอก
สำนักงาน
มากออก
ตรวจคนเข้าเมืองว่าซั่นก็ตึกใหญ่ค่ะ
ความ เดี๋ยวมันสิมีอันนั้น
บ่ แม่ก็บ่ได้สาลูกก็บ่ได้สา
ไว้สากัน แม่สาอุดรเนาะเฮา
ปทุมธานี
เขาหน้าปังเพิ่นกำลังงามเลย
นกบางหางคือนกอันข้อกาบ
เอาก่อนคืออยู่บ้านเฮาล่ะ
อุ้ยฟังนี่แห้งอันนี้พ่อเกี่ยวเหรอฟังนั่น แต่ว่าเลี้ยวบ่เห็นดอก
เห็นไหม
น่ะงามหลาย ไปจะพ่อเกี่ยวหรอ
นกปากห่าง
ทางนี้หัวกะวะหัวกะอันนี้เนาะ ฟังนี้ ฟังนี้พระท่านได้ถอกฟังทางนั้นถอกบ่ล่ะ เขาเขียดอยุธยาแล้วพี่น้อง อำเภอวังน้อย สวนอาหารลุงหน่วย
อันนี้ พยาบาล
แอะแอะแอะพาคนน้อยกลับบ้านแล้วนะ พาน้องแชทกลับบ้านแล้วครับ พาน้องแชทกลับบ้านแล้วครับ
เอาแล้วเมียแต่น้อยๆแล่นรอดของรถนี่แหละ
เด้ วัดยังบัวพุ่นอยู่เทิงภู อยู่ดิอยุธยาใกล้จะฮอดสระบุรีแล้วนะ
สมัยตะกี้ว่าก็บอกเคยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะบอกเป็นเด็กหน่อย
จักปีแล้วแต่บ่ได้มา ถึงสระบุรีแล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้จะถึงเขตอีสานแล้ว ภูเขาสระบุรีคือแห้งแล้ว โอ้ป่าก่อไผ่ตัน
บ้านนั้นภูเขาเมืองนอก
เนาะ
บ้านภูเขาเกาหลี
มันแห้งละ ใกล้จะฮอดโรงงานโม่หินแล้วพี่น้อง บรรยากาศทางกลับบ้าน จ้ะเนาะ นี่หลวงพ่ออยู่นี่ สาธุ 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 ละรอลงโม้ปูนนี่ละ
ก็หอดเลย
เนี่ยพระใหญ่อย่างออก บ่แม่นพระของสรพงษ์
สาธุ ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อปู่เด้อ รถขึ้นภูพี่น้อง ขึ้นภูจ้ะ ขึ้นภู ขึ้นภู
พ่อตู้ พ่อตู้ เคยกินใบกระท่อมบ่ สำหรับกล้องว่า บ่
เอา มีฮอดเครื่องบินห้างมาจอดอยู่ ลงภูแล้วบัดนี้ ตรึด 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 เมื่อทั้งขึ้นทั้งลง เอาใจละแม่ ข้าแต่นอน ยายอ้วนข้าแต่นอนพี่น้องเอ้ย ยายอ้วนนอนได้ตื่นหนึ่งดอก ขาเข้ากรุงเทพฯ รถติด รถติดมาก แล้วขาเมือบ้านเฮาบ่ติด ยินดีต้อนรับ ฮอดโคราชแล้วพี่น้อง ถึงโคราชแล้วจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าเขตโคราชแล้ว เขตโคราชบ้านเอง
ฮอดอีสานแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ไงเหรอ
วัดอันเป็น
ก็นั่นเด้แต่ว่ามันบ่แม่น
วัดอัน
มี
หลวงพ่ออิหยังก็ล่ะ
บ่มีจั่งใดเหลียวไปได้ไปหยังพู้น
มันบ่ได้อยู่พุทธ
ก็นั่นล่ะอันนี้ก็เว้าบ่รู้เรื่องนะเจ้า
เป็นหลวงพ่ออันอิหยังก็นะ
ข้อยรู้จักอยู่ ตึกบังหลวงพ่อข้อยเบิด ความโชคชัย
เก่าย่างตัวถึงจักใบ
อ่า ต้นจามจุลี่ซุมนี้คืองามแถวเลย
เก้าแปดก็ยังซื้อว่าจำ ของพาเสียงคนนั้นน่ะ
นั่นแหละ
รถเป็นแนวกู
เนี่ย เออ อันนั้นมันของข่อยอันนี้ของเจ้า
ว้า แก้วหัน ซึ่งตัว
ว่า
เนี่ย
กองพันสุนัขทหารพนม
เอ้า ฮะ อะไรเนี่ย
เท่านั้นเนี่ย
แค่วันเดียวจวกก็ได้ นมนี่เบิด
ปวดเที่ยง ปลูกปวดเที่ยง
มันเบิ่งบ่ได้ดอกเพราะมันถ่ายบ่ได้ทางนั้น ถ่ายได้ทางเดียว พลังงานพลังลมเป็นหมูพุ่น
กังหัน
กังหันพุ่น พู้น ขวามือพุ่น พลังลม
กังหันใช่ไหมนั่นน่ะ กังหันลูก
ดูขั้นนี้ก็จะเบี้ยวเบี้ยวดอกเท่าเลย ไม่ใช่ไหม
น้ำท่วมมื้อนั้น
แม่นฮอดเขื่อนลำตะคองแล้วพี่น้อง เด้แต่มันถ่ายบ่เห็นดอก
เออ
เห็นแต่ยายกิน
อ้าวมึงจะทายให้
เด้เด้เด้
รถไฟก็เห็นดอกไก่อันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้เราจะข้ามผ่านแล้ว
อืม
โอ้ร้านคนบ่มีเด้อ ลำตะคอง โอ้ยยังงูขาวเหลือลง
โอ้ยบัดสิเห็นมาพอ10ล้อ เด็กดัก เห็นแตะภูเขาหน่วยพุ่นล่ะ
จะมาที่เป็นอะไรแล้วก็
ไปลงเหวกัน
มันไปรับปริญญาอีกที่กี่เขากำลังเฮ็ด เขากำลังสร้าง ที่อันนี้ใกล้ๆนึงบ่บัดนี้กำลังลง
มาแล้วเนี่ยกำลังสั่ง
อ่ะ
รับสวนอยู่ด้าน
หยุดรถ
เห็นว่าหมุนลึงครึงลึงครึงอยู่พุ่น
คือหมุนสองอันหนึ่งอันหนึ่ง
อันหนึงมันบ่ทำงาน อันหนึงอันมันตาย เบิดแล้วค่ะ
บ่เห็นหยังดอกโอ้ย แม่รถอันห้านี่ก็มาบัง
อาหมู บ่ได้จ้อย
ดี
บ่แม่นหลวงปู่ทวดบ่
สาธุ
เอาทุกครับหลวงปู่ทวดได้ลูกล่ะ
หลวงปู่ยังล่ะ
หลวงปู่ เดี๋ยว
เขาขอนแก่นแล้วจ้าพี่น้อง
อ๋อขอนแก่นแล้วจ้าพี่น้อง
ขอนแก่นแล้วครับ ที่เสียถึงขอนแก่นแล้วครับ
ที่เสียกล้อง กล้องมาหาน้องกล้อง
มันอยากนอนมันอยากนอน
ติดไฟแดงขอนแก่นแล้วครับ
เฮ็ดหลาย
เบิ่งคนขี่ไห้พี่น้องเบิ่งคนขี่ไห้ ชี้แชท ชี้แชทขี่ไห้จะเอะ อะตะเอะตะเอะ
แต่นอนนี่
อ้าวไห้แล้วบัดนี้
นอนบ่ได้นอนบ่ได้เอานอนบ่ได้
ขอนแก่นก็รถติดคือกันกับอุดรอยู่ติ
เอานอนจ้ะเอานอนนอนนอน นอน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 
ลอดอุโมงค์ขอนแก่น
มื้อนี้130คน อยู่เวียงก่อน
ลอดอุโมงค์ขอนแก่นแล้ว
เชื้อกระจาย
ได้
ตกเลย
ฝนตกยังได้ลอดอุโมงค์ ฝนตกดิ เราเขตอุดรนะจ้า ถึงอุดรแล้ว
เข้าไปในเมืองที่ออกด้านซ้ายก็ได้ค่ะ
ถึงสี่แยกบ้านจันทน์แล้วจ้า ไหไงยายกินแล้ว
ไม่ยังจะบอก
ฮอดไหไงยายกินแล้ว ได้
ตลาดนัด
ถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ถึงบ้านสาวกบแล้วค่ะกำลังจะลงรถ ถึงบ้านแล้วค่ะ ที่เสียดกะรับพอดี แค่กินย่านแต่บ่ได้ลงจ้ะ ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ เอาคือมืดแท้โอ้ย เห็นเลย อัน ดิโพกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่พี่น้อง ลูกชายกำลัง ย่างหมูถ่า สาวกบก็ขอลาพี่น้องกันได้จ้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ที่เขามาติดตามที่เขามารับชมได้จ้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้ามื้อนี้